กราบสวัสดีนักลงทุนครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ สิบห้า เดือนธันวาคมท่านใดที่กำลังมองหาบริการซิกแนลทองคำสกุลเงินนะครับบอกไว้ก่อนเลยครับทุกท่านว่าเราเปิดให้บริการมากว่า สอง ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจก็รีบกันหน่อยครับ ไลน์ ไอ ดี อยู่ที่ลิงก์ด้านล่าง วี ที Market กับโปรโมชั่นใหม่ใครสนใจรายละเอียดอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You ครับชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของคุณในวันนี้รับทันทีเลย ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์หลังจากที่เพื่อนเปิดบัญชีเสร็จแล้ว เอ็กซ์ เอ็ม ครับ เดือนนี้พิเศษนิดหนึ่งจากปกติเนี่ยใครที่เปิดบัญชีกับ เอ็กซ์ เอ็ม จะได้รับ สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์แต่ว่าเดือนนี้ เอ็กซ์ เอ็ม ให้ ห้าสิบ ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินถ้าเกิดว่าทำเงินกับทาง เอ็กซ์ เอ็ม ได้ก็สามารถถอนกำไรได้เลยครับขั้นต่ำที่จะถอนก็คือ ห้า ยู เอส ดอลลาร์เป็นต้นไปนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับผมในช่วงเย็นวันนี้เราพานักลงทุนเนี่ยไปดูบทความพิเศษนะครับทุกท่านจากเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจครับทำความรู้จักโครงการ Nord Stream ทู สำคัญไฉนในวิกฤตของยูเครน โครงการท่อส่งก๊าซธรรมชาติใต้ทะเลบอลติกนะครับหรือว่า Nord Stream ทู เนี่ยที่เชื่อมโยงระหว่างรัสเซียกับเยอรมนีมีความสำคัญต่อรัสเซียและในยุโรปมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเหตุใดโครงการดังกล่าวนี้จึงถูกพูดถึงในวิกฤตยูเครน Nord Stream ทู นะครับเป็นชื่อโครงการท่อส่งก๊าซธรรมชาติใต้ทะเลบอลติกความยาวกว่า หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ กิโลเมตรที่เชื่อมระหว่างรัสเซียกับชายฝั่งทะเลบอลติกทางด้านเหนือของประเทศเยอรมันโครงการดังกล่าวนี้นะครับก่อสร้างเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มเปิดใช้งานเพราะว่ายังรอการอนุมัติจากหน่วยงานกำกับดูแลพลังงานของเยอรมนีรวมทั้งจากคณะกรรมาธิการยุโรปโครงการ Nord Stream ทู มีความสำคัญเนื่องจากทวีปยุโรปมีความจำเป็นต้องนำเข้าก๊าซธรรมชาติเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ราว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแหล่งพลังงานที่ยุโรปต้องนำเข้านั้นก็มาจากรัสเซียนั่นเองหากเริ่มมีการใช้งานท่อส่งก๊าซใต้ทะเล Nord Stream ทู ก็จะสามารถลำเลียงก๊าซธรรมชาติเพื่อสนองความต้องการของประเทศในยุโรปได้ราวปีละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตร และก็จะทำให้ท่อส่งก๊าซ Nord Stream ทู ขออภัยครับ Nord Stream ตัวเดิม คือต้องบอกก่อนที่มี Nord Stream ทู นะครับนักทุนเพราะว่าก่อนหน้านี้มันเคยมีแล้ว Nord Stream หนึ่ง นะฮะเคยสร้างมาก่อนหน้านี้แล้วซึ่ง ท่อส่งก๊าซตัวเดิมเนี่ยนะครับใช้เส้นทางลำเลียงผ่านประเทศยูเครนกับโปแลนด์ถูกลดความสำคัญลงไปแต่ในขณะเดียวกันโครงการนี้ก็อาจจะช่วยเพิ่มอำนาจต่อรองของรัสเซียเหนือประเทศในยุโรปได้มากขึ้นทันทีข่าวนะครับระบุว่าเท่าที่ผ่านมานั้นโครงการท่อส่งก๊าซ Nord Stream ทู เนี่ยเป็นตัวจุดชนวนความตึงเครียดระหว่างประเทศสหรัฐอเมริกากับเยอรมนีมาแล้วเพราะว่าสหรัฐรวมไปถึงสมาชิกขององค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้ บางประเทศเนี่ยเขาเกรงว่าโครงการดังกล่าวนี้จะทำให้รัสเซียเนี่ยสามารถใช้เรื่องก๊าซธรรมชาติเป็นอาวุธหรือว่าเป็นเครื่องมือต่อรองในทางภูมิรัฐศาสตร์กับยุโรปได้ส่วนเยอรมนีนั้นนะครับนายโอลาฟโชลนายกรัฐมนตรีคนใหม่ออกโรงสนับสนุนโครงการดังกล่าวนี้ในสมัยที่เขาดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในรัฐบาลของนางแองเกลาเมเคิลและก็พรรค Social Democratic Party ของเขาเนี่ยก็เห็นด้วยกับโครงการดังกล่าวเช่นเดียวกัน ถ้ารัสเซียบุกนะครับอย่าหวังได้เลยว่าจะเปิดท่อ Nord Stream ทู อย่างไรก็ตามครับจากการที่รัสเซียส่งกำลังพลนับแสนนายเข้าประชิดพรมแดนของยูเครนประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐก็ได้มีการตั้งเงื่อนไขในเชิงข่มขู่ว่าสหรัฐจะขัดขวางการเริ่มใช้งานของท่อส่งก๊าซ Nord Stream ทู หากว่ารัสเซียบุกยูเครนขณะที่เยอรมนีเองถึงแม้ว่าจะไม่ได้เอ่ยอะไรถึงโครงการดังกล่าวโดยตรงนะครับแต่ว่านายโอลาฟโชลผู้นำเยอรมนีก็เห็นต่างว่าหากว่ารัสเซียเนี่ยจะบุกยูเครนจริงรัสเซียก็จะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงและก็จะต้องเตรียมพร้อมรับมือกับมาตรการลงโทษเอาไว้ได้เลยถ้าหากว่าคุณบุกนะแต่คำถามก็คือว่าประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยจะสามารถใช้ท่อส่งก๊าซธรรมชาติ Nord Stream ทู เป็นเครื่องมือในการตอบโต้และก็ลงโทษรัสเซียได้อย่างไรคำตอบก็คือว่ารัฐบาลสหรัฐเนี่ยสามารถใช้วิธีประกาศมาตรการคว่ำบาตรทางการเงินอย่างเข้มงวดโดยลงโทษบุคคลหรือบริษัทใดก็ตามที่ทำธุรกรรมเกี่ยวข้องกับโครงการดังกล่าวนี้ซึ่งก็เป็นผลทำให้ธนาคารพาณิชย์รวมทั้งธุรกิจต่างๆไม่กล้าเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องซึ่งหากเป็นเช่นนั้นก็จะทำให้โครงการ Nord Stream ทู เนี่ยซึ่งเป็นท่อส่งก๊าซธรรมชาติเส้นทางใหม่จากรัสเซียไปยังประเทศในยุโรปไม่สามารถเริ่มใช้งานได้นั่นเองนะครับสื่อต่างประเทศรายงานว่ากระบวนการเพื่ออนุมัติการเริ่มใช้ท่อลำเลียงก๊าซธรรมชาติ Nord Stream ทู ยังต้องใช้เวลาอีกหลายเดือนแล้วก็คงจะเกิดไม่ทันในช่วงฤดูหนาวนี้สำนักข่าว เอ พี ระบุบริษัทก๊าซพรอมนะครับของรัสเซียเนี่ยจะยังสามารถส่งก๊าซธรรมชาติเพิ่มขึ้นโดยใช้ทางลำเลียงเดิมที่ผ่านประเทศยูเครนกับโปแลนด์ภายใต้ท่อส่งก๊าซ Nord Stream วันครับ ขณะที่ประเทศในยุโรปเองเนี่ยก็ต้องการก๊าซธรรมชาติราคาถูกจากรัสเซียเอามาใช้สนองความต้องการด้านพลังงานภายในประเทศบริษัทก๊าซพรอมรัฐวิสาหกิจของรัสเซียเองก็ต้องพึ่งพาตลาดยุโรปในการขายทรัพยากรด้านพลังงานเพื่อหารายได้มาสนับสนุนงบประมาณของรัสเซียเช่นเดียวกันดังนั้นความสัมพันธ์ในลักษณะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าที่ต้องพึ่งพากันนี้ทำให้สหรัฐกับประเทศตะวันตกอื่นๆสามารถใช้ประเด็นเรื่องท่อก๊าซธรรมชาติ Nord Stream ทู เป็นเครื่องมือในการเตือนและก็ขู่รัสเซียไม่ให้บุกยูเครนซึ่งในส่วนของรัสเซียเองนั้นนักวิเคราะห์หลายคนก็เชื่อว่ารัสเซียเนี่ยคงจะไม่หยุดการขายก๊าซธรรมชาติให้กับยุโรปถึงแม้ว่าจะมีกรณีความขัดแย้งเกี่ยวกับยูเครนจะขยายตัวลุกลามมากขึ้นไปกว่านี้ก็ตามนี่ก็เป็นบทความนะครับนักทุนที่เรานำมาเสนอกันครับทุกท่านสวัสดีครับ